พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สิบเจ็ด สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายคันธวารวรรค เก้า สุปันนสังยุตหนึ่ง สุทธกสูตรว่าด้วยกำเนิดครุฑสี่จำพวก ข้อห้าร้อยสามสิบเอ็ด เทียบกับสามร้อย ห้าร้อยสามสิบ พระนครสาวัตถีละถึง ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉนคือครุฑที่เป็นอัณฑชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นชลาภุชะหนึ่งครุฑที่เป็นสังเสทชะหนึ่งครุฑที่เป็นโอปปาติกะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้แล ว่าด้วยความยิ่งหย่อนของกำเนิดครุฑสี่จำพวก พระนครสาวัตถีณถึงดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของครุฑสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉนคือครุฑ ที่เป็น อัณฑชะหนึ่ง ครุฑที่เป็นชลาภุชะหนึ่ง ครุฑที่เป็น สังเสทชะหนึ่ง ครุฑที่เป็น โอปปาติกะครุฑหนึ่ง ในครุฑทั้งสี่จำพวกนี้ ครุฑที่เป็นอัณฑชะ ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะไปได้ นำนาคที่เป็นชลาภุชะ สังเสทชะ โอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นชลาภุชะย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะและชลาภุชะ ไปได้ นำนาคที่เป็นสังเสทชะและโอปปาติกะไปไม่ได้ นาคที่เป็นสังเสทชะย่อมนำนาคที่เป็น อัณฑชะ ชลาภุชะและสังเสทชะไปได้ นำนาคที่เป็นโอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เป็นโอปปาติกะย่อมนำนาคที่เป็น อัณฑชะ ชลาภุชะ สังเสทชะ และโอปปาติกะไปได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของครุฑมีสี่จำพวกนี้แล ว่าด้วยเหตุปัจจัย ให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑพระนครสาวัตถี ละถึง ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑ ที่เป็นอัณฑชะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเขาได้สดับมาว่าพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมากเขามีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ดูก่อนภิกษุข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ สี่ถึงหก สูตรที่สามสี่ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑพระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นชลาพุทธะละถึง ของพวกครุฑที่เป็นสังเสทชะละถึง ของพวกครุฑที่เป็นโอปปาติกะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเขาได้สดับมาว่าพวกครุฑที่เป็นโอปปาติกะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพระครุฑที่เป็นโอปปาติกะ ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑ ที่เป็นโอปปาติกะ ดูก่อนภิกษุข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑ ที่เป็นโอปปาติกะจบสูตรที่สี่ถึงหก สูตรที่เจ็ดถึงสิบหกอัณฑชะทานุปการ สูตรที่หนึ่งถึงสิบ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพระครุฑ พระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะมีอายุยืน มีวรรณะ มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ เขาให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน มาลา ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก ประทีป และอุปกรณ์แห่งประทีป เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นอัณฑชะ จบสูตรที่ เจ็ดถึงสิบหก สิบเจ็ดถึงสี่สิบหก ชลาภุชาทิธานูปการสูตรที่ หนึ่งถึงสามสิบ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพระครุฑพระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพระครุฑที่เป็นชลาพุชะละถึงของพระครุฑที่เป็นสังเสทชะละถึง ของพระครุฑที่เป็นโอปปาติกะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพระครุฑที่เป็นโอปปาติกะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นโอปปาติกะ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีป เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑ ที่เป็นโอปปาติกะ ดูก่อนภิกษุข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑที่เป็นโอปปาติกะจบสูตรที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบหก รวม พระสูตร พระสูตร สี่สิบหก สูตรพึงประมวลมาอย่างนี้จบ สุปณะสังยุต คันธพกายสังยุตสุทธกะสูตรว่าด้วยเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ข้อ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้นแหละ พระผู้มีพระภาคตรัส กับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจเราจะกล่าวละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์เป็นไฉน พวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่น ที่แก่นก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพี้ก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือกก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ ก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผลก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รสก็มี สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่น ที่กลิ่นก็มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกนี้เราเรียกว่าเทวดา ซึ่งนับเนื่องหมู่คนธรรพ์ ว่าด้วยเหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งนับเนื่องหมู่คนธรรพ์ พระนครสาวัตถีละถึง ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับละถึง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์มีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ครั้นตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของ เทวดา ซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ว่าด้วยเหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา พระนครสาวัตถีละถึงครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับละถึง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าเทวดาพวกที่สิงอยู่ที่ต้นไม้มี กลิ่นที่ราก มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก สูตรที่สี่ถึงสิบสอง สารคันธา ทิทาตาสูตรที่หนึ่งถึงเก้า ว่าด้วยเหตุ ให้เข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ พระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรสนข้างหนึ่ง แล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา ซึ่ง สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นละถึง ของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพีละถึง ของพวกเทวดาที่สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือกละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะ ของพวกละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบละถึง ของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกละถึง ของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผล ละถึง ของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ ต้นไม้มีกลิ่นที่รส ละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นละถึง ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพีละถึง ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกละถึง ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผลละถึง ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รสละถึง ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น มีอายุยืน มีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระพีละถึง ของพวกต้นไม้ซึ่งสิงอยู่ที่กลิ่นมีกลิ่นที่เปลือกละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ดอกละถึง ของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ผลละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รสละถึง ของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น เขาจึง ให้สิ่งของอันมีกลิ่นที่แก่น ละถึง มีกลิ่นที่กระพี้ละถึง มีกลิ่นที่เปลือกละถึง มีกลิ่นที่กระเทาะละถึง มีกลิ่นที่ใบละถึง มีกลิ่นที่ดอกละถึง มีกลิ่นที่ผลละถึง มีกลิ่นที่รสละถึง มีกลิ่นที่กลิ่น เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นละถึง ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่แก่นละถึง จบสูตรที่สองที่สี่ถึงสิบสอง สูตรที่สิบสามถึงยี่สิบสอง มูล คันธานูปการสูตร ที่หนึ่งถึงสิบ ว่าด้วยเหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้พระนครสาวัตถีละถึงภิกษุนั้นนั่งณที่โคนสนข้างหนึ่ง ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุบุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมากเขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก เขาจึง ให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก ประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีป เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากดูก่อนภิกษุข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่รากจบสูตรที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง ข้อสูตรที่ ยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง สารคันธานินูปการสูตร ที่ หนึ่งถึงเก้าสิบ ว่าด้วยเหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นเป็นต้น พระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่แก่นละถึง สิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่กระพี้ละถึง สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่เปลือกละถึง สิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กระเทาะละถึงสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ใบละถึง สิงอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่กลิ่นพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุบุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่น ที่กลิ่นมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่น ที่กลิ่น เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก ประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีปเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดา ซึ่งสิงอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่น ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งสิงอยู่ที่มา ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่กลิ่นจบสูตรที่ ยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง จบ คันธพกายสังยุต